ไป trekking ที่เนปาลด้วยกันนะครับ กับหนึ่งในเส้นทางเดินป่าที่คลาสสิกที่สุด Annapurna Circuit Trek
สวัสดีครับวันนี้นะครับวันเดินวันที่ 2 เราจะเดินจากที่หมู่บ้านอัปเปอร์พิสางนะไปยังที่ อะไรวะมานังนะครับผมระยะทางประมาณ15 15 16 กิโลนะครับเดี๋ยวเราว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงและระยะทางจริงประมาณเท่าไหร่นะความสูงเพิ่มประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเอง ตอนนี้เราเห็นวิวของภูเขาด้วย
สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 3 ของเราออกเดินทางจากหมู่บ้านออปเปอร์พิสางที่มีความสูงประมาณ 3,300 เมตร ผ่านหมู่บ้านเกรุนากาวาและไปสิ้นสุดที่มนังในระดับความสูง 3,500 เมตร
ระหว่างทางนะครับเราเจอ สระมรกตนะฮะเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ
เราออกเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ เจอกับทะเลสาบเล็กๆ หยุดถ่ายรูปกันที่นี่กัน1ชั่วโมงเลยนะครับ
เราหยุด
เนื่องจากว่ามีสมาชิกของเราลืมของ จึงต้องให้ลูกหาบกลับไปช่วยเอามานะครับ
นะครับเกรูคือที่ที่เราจะไปนะ
ตั้งแต่เดินทางออกมานะครับจนกว่าจะถึงหมู่บ้านเกรูทางเดินจะค่อนข้างง่าย เดินแบบสบายๆนะครับ จนกระทั่งถึงสะพานแขวนสะพานหนึ่งคืออันนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการขึ้นแบบขึ้นจริงจังนะฮะ
เก รู ตอนนี้เราขึ้นมาที่ เกรุแล้วนะครับผมตอนขึ้นเนี่ยชั่วโมง18ตอนนี้2ชั่วโมง3เท่ากับประมาณ50นาที ในการขึ้นมานะ มามีเซเว่นด้วยนะครับกระทิงแดง200เอง
แต่เราจะต้องเดินอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านเกรูนะครับ ความสูงประมาณ 3,700 เมตร ด้านบนมีเจดีย์มีจุดชมวิว เราสามารถแวะพักได้สักระยะหนึ่ง จากนั้นค่อยออกเดินทางกันต่อครับ
เดี๋ยวเราแวะกินข้าวเที่ยงที่นี่นะครับสูงประมาณ 3,600 เมตรนะ Here is Nagawa อ๋อ Nagawa ไปกันต่อนะครับจากหมู่บ้านนี้ตอนนี้บ่ายโมง 50หลังกินข้าวเสร็จนะลงอย่างเดียวจ้า
หลังจากที่เราทานข้าวเที่ยงที่หมู่บ้านนากาวาวนะครับ ลักษณะทางจะเป็นการลาดลงไปสู่หุบเขาภูมิประเทศเป็นแบบที่เขาเรียกว่า
เขา
semi-desert นะครับ เหมือนแบบเป็นทะเลทรายเหมือนเราเดินอยู่ดาวดวงอื่นซึ่งลักษณะการเดินแบบนี้คุณจะไม่ได้เจอในเส้นทางอื่นแน่ๆนะครับ
อื่น
และในที่สุดนะครับเราก็มาถึงหมู่บ้านมนังณความสูง 3,500 เมตร หมู่บ้านมนังนะครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดก่อนที่เราจะขึ้นทลงลาพาส เป็นหมู่บ้านที่มีทุกอย่างนะครับ ร้านเบเกอรี่ ร้านอาหาร โรงพยาบาลอินเทอร์เน็ต และนี่คือโรงแรมของเราครับในวันนี้
ถึงที่พักแล้วนะครับทั้งหมดเดินไป19โล4จริงก็เกือบ20โลเพราะลืมกดไปนิดหนึ่งนะครับเพราะก็ มาถึงที่โรงแรมที่มานังแล้ว
มันเป็น18
ใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงนิดๆไปรีวิวห้องครับ ตัวอย่างห้องที่นี่มันจะดีกว่าที่อื่นทุกคน มี3เตียง มีห้องน้ำในตัว นะครับ อุ้ยชักโครกด้วยโห เลิศอ่ะ สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราจะเป็นวันแอคครามอยู่ในมานัง เราจะไปกันที่ ไอซ์เลคนะครับผมระยะทางไปกลับประมาณ16กิโล คาดว่าเราเดินประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงนะ ผ่านมาสักพักภูเขาหน้าบ้านเราเปิดแล้วนะครับผมสวยงามงามตา เรากำลังจะเดินไปที่ Ice Lake นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะต้องปรับสภาพร่างกายให้เราคุ้นชินกับระดับความสูง โดยเราจะเดินขึ้นไปยัง Ice Lake ที่ความสูง 4,600 เมตร
ข้างหลังคือดีมากครับผมโอ้โหสวยมากเลยภูเขาอะ
คือ Ice Lake นะครับสามารถขึ้นจากมันนังก็ได้หรือขึ้นจากหมู่บ้านก่อนหน้าที่เราเดินผ่านมาเมื่อวานก็ได้ ได้ทั้งสองทางนะครับ
แต่ด้านเนินนี้ล่ะ เรามาทางลัดนะ เดินเนินที่ขึ้นวัด สุดยอดหมามาต้อนรับเต็มเลย
ในครั้งนี้เราเดินกันมาด้านหลังของหมู่บ้านมะนังนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นเขาหนึ่งลูกเขาลูกแรกนี้จะค่อนข้างชันนะครับ
สวย
ด้านบนมีหมู่บ้านเล็กๆของคนทิเบต และเราสามารถเห็นอนาปุรณะยอดต่างๆ ได้จากมุมตรงนี้ และตลอดการเดินหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการเดินขึ้นแบบตลอดไป แต่ความชันไม่ได้มากอย่างที่คิดนะครับ ทั้งหมดประมาณ 6 กิโลเมตร
ครับความสูงประมาณ 4,100 จะบอกว่ามันไม่ยากนะครับผม เมื่อเทียบกับที่อื่นอย่างเช่น base camp อื่นๆแล้วกัน หรือที่แบบปีนดอยอ่ะ ไม่ยากนะณตอนนี้นะ
ขอแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านที่จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เราจะต้องเตรียมอาหารอุปกรณ์กันหนาวกันฝนเอาไว้ด้วยเพราะบนเขาสูงนั้นอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับถึงแม้เราจะดูพยากรณ์แล้วก็ตาม
จะถึงละ แต่ยังไม่ถึงทะเลสาบนะ ถึงจุดสูงสุดของ ภูเขาลูกนี้ ตอนนี้นะครับ 4,571 เมตร โอเค สวยมากข้างหลังนะ ข้างหลังสวยมาก เป็นหมู่มวล Annapurna โอ้ เฮ้ย สวย ว่าไปนั่น ถึงแล้วนะครับ เลขที่ 1 4 ชั่วโมง นะครับผมความสูงที่ 4,580 เมตร มาถึงตรงนี้นะฮะก็คือ 5 กิโลพอดี
ตรงนี้นะครับยังไม่ใช่ Ice Lake Ice Lake จะต้องเดินต่อไปนะครับแล้วจุดที่สวยนะครับก็คือจุดที่เขาสะท้อนกับภูเขาหิมะเช่นอันนาปรณะทรีกังกาปรณะเป็นต้น
ครับ
ตรงนี้ผมถือว่าเป็นไฮไลท์และจุดที่สวยที่สุดของวันนี้เลยนะครับ
ตรงนี้สวย เราไปทะเลสาบที่ 2 กันนะฮะ ระวังมันด้วยนะมันดุนะมันตัว ตอนนี้นะครับมาถึง Ice Lake แล้ว ใช้เวลานะทั้งหมด 5.5 กิโลนะ 4 ชั่วโมง 18 นาทีนะครับ แป๊บเดียวนะ ไม่ได้ไกลนะ ควรคู่นะ ควรมาเลย
เมื่อเรามาถึง Ice Lake นะครับ เราได้แวะทานอาหารนะฮะ ทานขนมที่เราเตรียมมา จากนั้นนะฮะเราได้เดินวนรอบทะเลสาบหนึ่งรอบ ก่อนที่จะกลับลงไปยังหมู่บ้านมะนังอีกครั้ง
ลูกเห็บตกเล็กๆแปะแปะแปะ
สำหรับใครนะครับที่มีโอกาสได้มาเดิน Annapurna Circuit นะครับ ส่วนตัวคิดว่าเราควรที่จะเดินขึ้นมาบริเวณนี้นะฮะหากว่าคุณเดินไหว จริงๆแล้วเทียบกับเชโกลิในลังตังหรือว่ามานัสรู Base Camp ถือว่าง่ายกว่ามากสำหรับ EP นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
เราเดินรอบทะเลสาบไปแล้ว 800 เมตรนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะลงทั้งหมดสิริรวม 6 กิโล2 ตอนนี้นะ เดินไปแล้ว 4 ชั่วโมง 40 เดี๋ยวจะลงแล้วครับ